สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้เราก็จะมาเปิดเผยความจริงของ ชีวิตเราเนาะ <coughs> ก็คือตอนเนี้ย เราได้ค้นพบแล้วว่าในตัวเราเนี่ยมีมะเร็ง มีมะเร็งแต่ไม่รู้ขั้นที่เท่าไหร่นะคะ เพิ่งตรวจพบวันนี้ก็เป็นวันที่แปด แล้วเราก็อยากจะเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆ ก็คือจริงๆแล้วอะ มันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะเป็นมะเร็งที่รังไข่ มันไม่มีอาการบ่งบอกในทางตรงนั้นเลยไง อยู่ๆเราก็อาหารไม่ย่อย ปวดท้อง ปวดท้องลมพันไส้ แบบมีลมในไส้พองจนแทบจะระเบิด แล้วก็ระบบขับถ่ายก็เสียนะ เพราะก่อนหน้านี้ที่จะเป็นเนี่ย เหมือนกับเรา เอ่อตื่นเช้านอนดึก เหมือนกับแบบว่าไม่ได้นอนแล้วตื่นเช้าออกไปทำงาน ติดกันสองสามวันนะคะ แล้วเราก็จะ กินข้าวไม่ตรงเวลา ทำให้เป็นลมในท้อง ท้องก็พองอืดขึ้นมานะแต่สุดท้ายตรวจไปตรวจมามันไม่ใช่เกี่ยวกับ กระเพาะไม่เกี่ยวกับลำไส้เลย เกี่ยวกับมะเร็งรังไข่ที่เราเป็นทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเจอปัญหานี้ก็เลยอย่าลืมไปตรวจนะ แต่นนอยากจะเล่านิดนึงว่า เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วตอนช่วงที่ มีโควิดนะ ช่วงที่มีโควิดงวดแรก ก่อนมีโควิดงวดแรกเนี่ย จะเล่าให้ฟังว่านวลน่ะตกงานนะ เนื่องจากบริษัทที่นวลทำงานอยู่มีเงินเดือนประจำ เขาได้ปิดกิจการลง ทำให้เราตกงานแล้วก็บ้านถูกยึด ลูกก็ออกจากมหาวิทยาลัยไป ทีนี้ เราก็ได้มาทำงานที่บริษัทตู้กาแฟหยอดเหรียญนะ แล้วก็ ประสบผลสำเร็จในระยะหนึ่ง แต่ทีนี้จุดพีคมันมีอยู่ว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ยเราทำงานฝ่ายขายบริหารฝ่ายขายมาตลอด ซึ่งเราก็จะโดนกระตุ้นยอด โดนให้ทำยอด ทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอน สู้กับชีวิตมา เพราะว่า ทั้งเลี้ยงลูก ค่าเทอมลูก เลี้ยงตัวเอง เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีภาระต่างๆมากมายเดือนหนึ่งใช้เงิน มากกว่าแสนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานมาเยอะค่ะ แต่พอมาทำงานที่ตู้กาแฟหยอดเหรียญ เราก็ได้คิดเลยว่า อืม เนี่ยเราสามารถที่จะเกษียณได้ เพราะอะไร เพราะตู้กาแฟหยอดเหรียญมันเป็นตู้อัตโนมัติที่เราเอาไปตั้ง แล้วมันก็ขายลูกค้าหยอดเหรียญปุ๊บกดลงมากินก็ได้เลย เราก็เลยเออ เนี่ย ทำให้เราคิดว่าถ้าช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย แล้วเราเป็นคนไข้ติดเตียงทำงานไม่ได้ อย่างน้อยลูกเราก็ยังเก็บเงินในตู้มาเลี้ยงเราได้ เขาก็จะไม่ลำบากเนาะ เราก็เลยมีตู้กาแฟของเราเกือบสามสิบตู้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้ทยอยขายแบ่งขายไปบ้าง ก็เหมือนกับว่าบางคนก็อยากได้แต่ไม่มีเงินเยอะ แล้วเราดูแลไม่ไหวเราก็แบ่งขายไปบ้าง ตอนนี้ก็เหลือน่าจะประมาณ เกือบยี่สิบตู้นะคะ แต่ตู้ตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปตั้ง เอาเก็บกลับมาเพื่อทำสีทำสติ๊กเกอร์ใหม่ แต่ถามว่ามีปัญหาไหม ถ้าเราไปซื้อแฟรนไชส์ต่างๆ ที่เราจะต้องไปเรียน เรียนรู้ อย่างเช่นไปซื้อแฟรนไชส์กาแฟเราก็ต้องไปเรียนรู้วิธีชงกาแฟ วิธีปรุงกาแฟ แล้วก็ต้องมีหน้าร้านนะคะ แล้วเราอยู่หน้าร้านไม่ได้เราก็ต้องจ้างลูกน้องนะคะ แต่ถ้าเราปิดแล้วไม่ได้ขายร้านเราก็ต้องมีปัญหาต้องรื้อ ต้องเอาของมาเก็บนะคะ แล้วถ้าจะเปิดใหม่ก็ต้องมีการจ่ายเงินมากมายในการที่ต้องไปจ่ายค่าล่วงหน้าไปรีโนเวทไปตกแต่งนะคะ แล้วก็ต้องเอาลูกน้องไปวางอีกนะคะ ตรงนี้ตู้กาแฟหยอดเหรียญที่นนทำอยู่เนี่ย ถ้าเกิดนนเอากลับมาตั้งที่บ้านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็คือเงินที่ได้มาแล้วก็มีเงินจากบริษัทเป็นเงิน passive income ที่เราเคยลุยงานไว้เยอะๆ แล้วก็เก็บผลผลิต กินจากตรงนั้น แต่ถึงจะไม่มากมาย แต่ก็ประคองชีวิตเราได้ในช่วงที่เรา พักนะคะ ในช่วงที่เราพัก แต่ในตู้กาแฟหยอดเหรียญน่ะ คุณลองคิดดูนะ ถ้าตู้เราไปตั้ง ในตลาด ซึ่งแม่ค้า แม่ค้า คนเข็นผัก หรือลูกค้าที่ขับรถรับจ้าง วินมอเตอร์ไซค์นะ นั่งอยู่ง่วงๆ ก็มากดกินแค่สิบบาทอย่างเงี้ย เขาก็กินได้ง่ายๆ ราคาไม่แพงอย่างเงี้ย ราคาถูกๆนะ แต่ถ้า เราขายวันหนึ่งสักประมาณแค่สามสิบแก้ว ห้าสิบแก้ว วันหนึ่งเราก็ได้สามร้อยหรือห้าร้อยบาทนะคะ แล้วถ้าเรามียี่สิบตู้ เราก็มีรายได้วันหนึ่งเยอะนะ กำไรครึ่งต่อครึ่งก็เยอะนะ กับการที่เราไม่ต้องไป นั่งเฝ้านั่งทำงานนะคะ ถึงแม้จะแบ่ง ค่าดูแล แบ่งเป็นค่าผงค่าอะไรเนี่ย เราก็ยังเหลือกินเหลือใช้อยู่ค่ะ ถึงแม้เราไม่ได้เอาไปตั้งก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ตอนนี้ เราก็ได้คิดเลยว่าช่วงที่เราพักเนี่ย คือพอเราตรวจว่าเราเป็นมะเร็ง เราก็จะพักผ่อนจะไม่ไปทำงานจะไม่ไปไหนเลย เพราะเราไม่อยากป่วยไงฮะ ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอก เราเป็นหวัดหรือไอเป็นไข้ หรือไปรับเชื้ออะไรมาเนี่ย คือตอนนี้เหมือนภูมิเราต่ำนะ เราป่วยขึ้นมาเราก็จะไม่ได้ผ่าตัด การผ่าตัดของเราก็ต้องเลื่อนไปอีกใช่ไหมนั้นตอนนี้เราก็ต้องดูแลรักษาร่างกายเราให้แข็งแรง ในระหว่างที่เรารักษาร่างกายให้แข็งแรงเนี่ย เราก็มีเงินในตู้กาแฟที่สามารถไปเปิดหยิบมาใช้ได้ นะคะ ไปเปิดหยิบมาใช้ได้ แล้วก็ ตู้ที่เราเก็บไว้ที่บ้านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ พอหายป่วยแล้วเราไปหาที่ตั้งดีๆ ใครอยากจะได้ ใครมีที่ตั้งดีๆ อยากจะดูแลตู้ให้เรา กำไรเราก็แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ ตู้เป็นของเรา กาแฟเป็นของเรา แก้วเป็นของเรา เราลงทุนทุกอย่างให้นะคะ แล้วคุณก็แค่ดูแล น้ำคุณ ไฟคุณ น้ำก็แค่จากเครื่องกรองนะคะ กรอก ครั้งหนึ่งก็ประมาณห้าลิตร ก็ไม่เยอะอะไรนะคะ แล้วไฟวันหนึ่งไม่เกินแปดบาท ถ้าขายดีวันหนึ่งเป็นร้อยแก้วนะคะ คุณก็ลงทุนแค่นั้น นอกนั้นก็แนะนำลูกค้าหยอดยังไง นะคะ ให้ลูกค้าแลกเหรียญหน่อยอย่างเงี้ย ก็แบ่งกันคนละครึ่ง คุณก็ได้เป็นกิมมิคเอาไปวางไว้หน้าร้านเรียกลูกค้ามาด้วยตามไป นะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวย ร้านขายยา ร้านขายผัก นะคะ หรือว่าเป็นตลาดนะ เป็นเจ้าของตลาด ถ้าอยากได้ตู้เราไปวางก็แจ้งมาเลย เดี๋ยวเราไปวางให้ อืม เราไปวางให้นะคะ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านประมาณ สิบสามตู้ ตั้งอยู่ที่บ้านประมาณ สิบสาม ตู้นะคะ ใครอยากจะให้เอาไปวางก็บอกนะ นี่แหละเป็น เป็นความคิดครั้งแรกที่เราลงทุนไว้ตอนที่เราทำงาน ว่า นี่แหละมันจะเลี้ยงดูเราแทนลูกเราเลย ก็เป็นตู้ผลิตเงินนะคะ ให้เราได้กินได้ใช้ ตอนนี้ตู้เขาก็ออกแบบใหม่เรื่อยๆนะคะ สีสันสดสวย มีหลายสีนะคะ มีรูปแบบน่ารักน่ารักไม่จำเจค่ะ ก็มันเป็นเครื่องมือทำเงินให้เรา หรือถ้าใครอยากจะซื้อแฟรนไชส์เพื่อทำธุรกิจก็ติดต่อเราได้ ตรงเนี้ยเราก็คือแบ่งปันว่า ระหว่างที่เราทำงานไม่ได้ เราจะหากินยังไงนะคะ เราจะหากินยังไง มันก็มีเงินให้เรากินได้เราใช้อยู่เรื่อยๆ จากการที่เราลงทุนไว้นะคะ มันแล้วถ้าเราจะมีบ้านให้เช่าสักหลัง หลังหนึ่งนะ ถ้าเราลงทุนล้านสองล้าน ค่าเช่าเต็มที่ก็ไม่ถึงหมื่น เก็บค่าเช่าได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่ตู้กาแฟของเราเนี่ย ลงทุนล้านหนึ่งได้ตั้งยี่สิบตู้นะคะ ยี่สิบตู้ ยี่สิบสาขา ตู้หนึ่งเกิดขายได้แค่วันละยี่สิบแก้ว เก็บตังค์สองร้อยบาทต่อตู้ ยี่สิบตู้ก็ได้วันละสี่พัน ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ กับการเอาเวลาไปดูแลตู้ ทำความสะอาดเก็บเงินเติมผงเติมแก้วในแต่ละวัน แล้วก็มีรายได้วันละสี่พัน อันนี้คือขายแบบขี้เหร่มากแล้วนะคะ ขายได้น้อยนะคะ เพื่อนๆก็ฝากเอาไว้ว่าตู้กาแฟหยอดเหรียญเป็นยังอะไรที่ตอบโจทย์กับชีวิตยังทำเงินได้อยู่ ยังช่วยให้เรามีรายได้อยู่นะคะ ถ้ายังไงก็ทักมาก็ได้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มีคนขายเยอะแยะมากมายค่ะ ตอนนี้คนก็ค่อนข้างรู้แล้วว่ารสชาติมันอร่อยมาก เป็นกาแฟที่ได้รับรางวัลมาตรฐานดีเด่น